สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำขนมนะคะ ทำขนมอะไรเอ่ยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นตัวอะไรนะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นตัวอะไร ดูชัดๆนะคะ มีกี่ตัวมีสามตัวนะคะ ความจริงเยนนี่ก็จะตั้งใจทำขนมอันนี้นะคะ เป็นขนมเทียนนะคะ เพื่อนๆขนมเทียน ดอกอันขนมเทียนแก้วดอกอัญชันนะคะ นี่คือขนมเทียนนะคะ แต่ทีนี้ไส้มันเหลือเยอะเยนนี่ก็เลยทำเป็นขนมเต่านะคะ ขนมเต่าขนมไข่เต่านะคะเพื่อนๆ มีใครกล้ากินไหมเนี่ย อันนี้คือขนมเทียนนะคะ อันนี้คืออดอกอัญชัน แต่ว่าเยนิดไม่ได้ไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ มันจะต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหมอันนี้มันเป็นกลางคืนเนาะ กลางคืนสีมันก็เลยไม่ชัดนะคะเพื่อนๆ สีมันออกจาก ดำนะคะ จะเป็นดำม่วงนะคะ อันนี้คือใส่มะนาว ก็จะเป็นสีม่วง แต่ว่า ออกมาแล้ว มันเป็นกลางคืนเนาะ ตอนนี้เนาะ แสงไฟสะท้อนแสงไฟด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่คือขนมเต่านะจ๊ะ เต่าน้อยนะจ๊ะ เต่าน้อยไข่เต็มไปหมดเลยนะคะ ดูนะคะ มีใครกล้ากินมั่งเนี่ย เต่าน้อยนะจ๊ะ แล้วก็มีไข่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีไข่อยู่แปดลูกนะคะ แปดไข่นะคะ เดี๋ยวอย่างนี้ก็จะลองผ่าให้เพื่อนๆดูนะคะ ยกไปยกมาก็หนักมือ <laughs> ขออภัยด้วยจ้ะ อันนี้คือไส้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอธิบายว่าไส้นะคะ ไส้เอ่อ ไส้ว่าใส่อะไรไปบ้างนะคะ อันนี้ก็จะลองผ่าให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะ ไส้ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ไส้เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไส้นี้ยายนี่การันตีนะคะ ว่าอร่อยมากมากเลยนะคะ ไส้มันอะ ไส้ยายนี่ทำแบบ แบบแบบว่าแบบที่เราชอบเลยนะคะ แบบสะใจอะ แบบอร่อยมากๆเลยนะคะ ไส้นี่คือไส้ขนมเทียนนะจ๊ะ เห็นไหมมันก็มันก็เป็นสีฟ้านะคะ ถ้าเป็นกลางวันจะดูสวยมากเลยนะคะ ยายนิดดูด้วยตาเปล่ามันก็เป็นสีฟ้านะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามองในกล้องแล้วมันก็จะดำๆมืดๆเนาะใช่ไหม นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ ไส้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ไส้ก็ยายนิดก็จะมาอธิบายว่ายายนิดใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ ในไส้นะคะ นี่คือใช้ถั่วนะคะถั่วถั่วซีกเนาะถั่วซีกแต่ว่ายายนิดไม่มีถั่วแบบบ้านเรานะคะก็เอาเอาถั่วที่นี่นะคะที่เขาเรียกว่าลินเซนะคะ วันนี้เอาไปเก็บแล้วก็ขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมานะคะเดี๋ยวกล้องมันก็ มันเดี๋ยวมันวิ่งไปวิ่งมาอีกเนาะเดี๋ยวขี้เกียจจะ ทำใหม่อีกนะคะก็ยายนิดก็ผัดกับหัวหอมนะคะหอมแดงนะคะ ผัดใส่หอมแดงหนึ่งถ้วยเลยนะคะเจียวหอมแดงให้ให้มันหอมๆนะคะหนึ่งถ้วยแล้วก็อันนี้ถั่วนึ่งเสร็จแล้วก็เอาไปตำกับครกนะคะให้มันละเอียดนะคะทีนี้ก็ตำตำตำนะคะแล้วก็เอามาผัดกับหอมแดงที่เราเจียวให้หอมแล้วนะคะแล้วก็ใส่พริกไทยนี่ใส่เยอะมากเลยนะคะพริกไทยขาวนะคะแล้วก็เกลือน้ำตาลนิดหน่อยนะจ๊ะ ผัดผัดผัดให้เข้ากันนะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เพราะยายนิดก็ ไม่อยากตัดต่อเยอะนะคะก็เลยทำเสร็จไปแล้วนะคะบางส่วนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วตัวแป้งนะคะตัวแป้งนะคะทีนี้ก็จะมาอธิบายสักนิดนึงนะจ๊ะ ตัวแป้งก็คือนี่คือ ทีนี้ก็จะเอามากวนนะคะก็เอาน้ำดอกอัญชันต้มเสร็จแล้วนะคะที่เราเราไม่ได้ใส่น้ำมะนาวนะคะนี่คือคิดว่าจะทำเป็นสีฟ้านะคะก็ต้มนะคะต้มเสร็จแล้วแล้วก็มากรองเอาแต่น้ำแล้วก็อันนี้คือแป้งแป้งมันสำปะหลังนะคะเพื่อนๆเอามาแล้วก็มากวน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 นะคะใส่น้ำตาลนิดนึงใส่เกลือนะคะน้ำตาลเกลืออย่างละนิดนะคะรสชาติเอาตามความที่เอ่อความพอใจของเราเลยนะคะที่เราชอบนะคะกวนกวนไม่ใช่กวนให้สุกนะกวนให้มันแบบว่าพอประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ได้กวนให้สุกนะจ๊ะกวนกวนให้มันเละๆเหนียวๆแล้วก็ยกออกมาจากเตาเลยนะคะแล้วก็ จะเอามาใส่ไส้นะคะเดี๋ยวเย็นนี้จะใส่ไส้ให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ ส่วน ส่วนแป้งอันนี้อันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะที่ทำทำขนมเทียนนะคะส่วนตัวตัวน้องเต่ากับไข่เต่าคือแป้งข้าวเหนียวนะจ๊ะเพื่อนๆก็ใส่น้ำดอกอัญชันนะคะก็ เอาแป้งข้าวเหนียวมาแล้วก็น้ำดอกดอกอัญชันนะคะก็นวดนวดแล้วก็ได้เลยนะคะเอามาปั้นเป็นตัวตัวน้องเต่านะจ๊ะ อ่ะมาทีนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ใส่นั่งยังไงนะคะใส่ยังไงนะคะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะเห็นไหมคะเพื่อนๆคะนะคะ ก็จะใส่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ ดูก่อนว่าเพื่อนเห็นไหม เห็นนะคะก็จะใส่ลงไปอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ ลงไปอย่างนี้เลยค่ะต้องเอามือนี้สิเนาะลงไปอย่างนี้นะคะอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ตัก ตักไส้ใส่นะคะเพื่อนๆ ตักลงไปเลยนะคะ มากน้อยตามตามชอบเลยนะคะจะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็เอาไปนึ่งเนาะไปนึ่งเลยค่ะ ไส้นะจ๊ะ ไส้นี่จะเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆไส้นะคะเห็นไหมคะ ขนมขนมนี้คือเราทำตาม ตามที่เราชอบเลยนะคะเพื่อนๆ มากน้อยยังไงใส่เข้าไปเลยค่ะนะคะตามที่เราชอบเนาะเพราะเราทำกินเองนะคะเราไม่ได้ทำขายเนาะ เราก็จะเกลี่ยๆลงนะคะเพื่อนๆให้มันปิดๆอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเดี๋ยวพอถูกน้ำร้อนอะไรมันก็จะ จะจะเสมอเรียบไปเองนะคะเพราะว่าเราไปนึ่งนะคะมันก็จะเรียบไปเองนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะเร่งไฟนะคะ เห็นไหมคะ ใส่ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแป้งจะไม่พอนะคะเดี๋ยวนี้ไปใส่แป้งตรงนั้นเยอะไปนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะออกมาแบ่งๆอีกนะคะ เห็นไหมคะก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ แป้งมันไม่พอนะคะ ก็จะต้องมาแบ่งแป้งให้เจ้านี้สักนิดนึงนะคะ มีการแบ่งกันนะคะไม่ขี้เหนียวนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ขี้เหนียวไส้ ก็จะเอาแป้งมาใส่ตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะแป้งเยอะไป เราก็แบ่งมาใส่เจ้านี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ จะ balance กันเองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะไหลลงมารวมๆกันเองนะคะเดี๋ยวก็จะไหลลงมารอบๆนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเร่งไฟนะคะ ก็ ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ดูน้องเต่านะคะ จะให้ดูน้องเต่าไปทีละตัว ทีละตัวนะจ๊ะ น้องเต่าของเรานะคะ มีใครกล้ากินน้องเต่ามั่งเนี่ย นะคะ ไข่เต่านะคะเพื่อนๆ ไข่เต่านะคะ ก็ไข่เบลิ่มเบล่านะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ <laughs> ก็ทำอันนี้มาตั้งแต่กี่โมงแล้ว <laughs> สี่โมงแล้วนะ สี่ห้าโมงเย็น สี่โมงเย็นนะคะ ก็มันต้องมากวนด้วยนะคะ ต้องมากวนมานวดแป้ง แล้วก็ต้องมานึ่ง โอ้ย สี่โมงนะคะ สี่โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ ดูเวลาตอนนี้นะคะ เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมนะคะ นี่คือการนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ การนึ่งนะคะ ก็เย็นนี้ก็ขอฝากช่อง Saminya and Elisabet หนูด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ Saminya and Elisabet Pha Seab นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ สิบนาทีแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากด้วยนะคะ Saminya and Elisabet Pha Seab ขอบคุณค่ะ love love love